ที่25กักยาคมพุทธศักราช2568ในวันที่86ที่ข้าพเจ้าในชีนิส2ร0ขอต้อนรับเง็กซสัาทายาพระสุภปริและพระมนต์ต่างๆจังหวัดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาศัทธาบูชาและอาจารย์ยังบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในสติโดยเลือกไดมีสมาธิจดจ่ออักขราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สำพุโตพระกวาพุทธังพระขวัญจักอภิวาเทมิสวัสดิโตพระกวาตาธโมธรรมังนัมมะสามิสุปฏิปันโนพระกวาโตสาวกสังโฆสังขังนัมมะมิอาลังสมาสัมพุโธสุจิรังประริทิพุโตคุณเฮหิทัะมาโนทานิปารามิหิตาทิสติยังวาชิวะอาหารพุทธังธรรมังสังขังสารังคโตปเชมิรัตนันัดตยังธรรมังจารามิสสทินา

สวัสดการูอัยยปัฏนตาธรรมสวัสดิการูอัยยปัฏฐานตานโมตัสสะพะกื้อวโตอระหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะเกวัโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะเกวัโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสราณังคัจฉามิธรรมังสราณังคัจฉามิสังฆังสราณังคัจฉามิตุติยัติพุทธังสราณังคัจฉามิ ทุติยํเปตํธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยํเปสังฆังสรณังกัจฉามิตติยํเปพุทธังสรณังกัจฉามิตติยํเปธัมมังสรณังกัจฉามิตติยํเปสังฆังสรณังกัจฉามิสติเมสรณังอัญญะพุทโธมีสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัจเจนะสติเม เจ้าวชินะสติมีหูถูกสุภทาพุทังนัมเมรัตนาโปภูตตาสริระจิตตังธรรมังนัมเมรัตานาโปตัสุสีระจิตติเอตังนิเมติรัตนัมรัตานัตยะวะหังสัมมาสัมพุทธิตะวัตถุพิเศษสัพุตตาอัญโยยายุตตะคุณังอยภาวะสภาวะตัสมิแตยังผิดปิตเทวะยถาตินทันติเอกังวินาติติตาลิสาภัสสังภเวนะ लोके कथा चित्तचिरेण चपातुकुदं कपीरयां विषय अतितु सत्थं वियोहिपतित चने हिविचन्यरो बंग बंग हिंगे हिंचिकथा जुपारपनियं ऐसंचित्तुविचितं कुनं कायतायानमिहिं यचनातायसुविशदं पितं समुपसंतं नमस्सिस्तपः प्रसादथानं पुन्यचिकानं मासमुन तमापुन्यपुमं तुकापमुचनामुकासरणाकतानं उचारहिंसुपर จิตวิทยายุปนิสัยญาณทางสมาธิเลสมรสโสตนสิทธิญาจะสัจจิกอัตถกุสลิกุปัสสิวะนิยังปาณิหิตาปิสรณกัมมะมิยเมวะตัสสมหิตังติรัตตังสรตังกตัมหทวงะสุัมานมัจจาปิสัะหปนปสนะจิตตานุานุปาริริา สถานรดาจากบุญเนี่ยนัตถสุกเตนะสุขีภเะวินุเทชนะสัถานจะสถาปิสุวัติหอนตุโยเตทะมีธรรมวินัยยั่งยุประมาณนักภโตลุปอตราวิสัมโยนิยตโสุโโฉงตัสโสรปนิสยะจะยายะอายปิหอนตุวัฑูจายเยบริจิตโตสุปัสสะทักรโรโดยจักุูมามหะมมลาปาตะโกสามังวะกุโตสุขโตวิโมโตมารัสสะปัสสาวินีโมจยันโต

สัพพันตารยาจากวินาศมิโตสัทธมัสเสนาสุขตานิโยโคโลกัสสปปุปปะกิเลสชาเชตาสันตุสยองสันตินิโยชะโคจรตวาขาตธรรมายวิธิตังกรุงติสังฆังวุรันตังสีรสารามามิมุทเถระพุทธังสมาสีรทิติงตเตชะสเตชะยะเศรษิของตุสัพพันตารยาจากวินาศมิโตนะโมอาระหัสโตสมาสัมพุทธะสัมมิหิสีโมนะโมอุตมะธรรมะสะ สวาสาี่ต e เสวะเติ h นโมหาสังคัสปิุสัติรตินนโมอมัตายาัสสรัตะตยัสัะสะจูกงนโมอมกรติตัสสะตัสาวะตุตยสสินโมการปภาเวนะภิกขะันตุกขทวานโมการาภาเวนะสุวัติหตสัทานนโมการสาธเชนะวิธิหิงิเชวา เอวหเมสุตังเอกังสมัญญาพักขาวสเกสุวิหารติกะปิรวัตถุสมิงมหาวัฏเนมหาตาภิกขุสังเขนัสติปจัสมเตหิภิกขุสติเหสุภิเหวอรรันเตหิท้าสังหิตารโรกัาตุนเหติว่าตายเปุเนนัสนิปิเตตาหุนติพักขาวตาทันนายพิกุสังคจัตตาโคจะตุนังสุทาวาสกลยิกาลังเทวานิสตาตาหุสิไอยางภผลพัาวสเกสุวิหารติกาติรวัตถุสมิงมหาวัเนมมหาตาภิกขุสังเขนัสติปจัสมเตหิ piku sate hi sate he wa ara hante hi tasa hi jaru ka tatu hi te wata ya ponye na sani pati ta honti pa kawa ta tajana ya piku sangka chayano na maya piye na pa kawa te lu pa sangka ปสาริกะปสาริตังวาคัจฉะมิเจยยะเอวะเมวะสุทธาภาเสโสเตเมสุทธัตตะรหิตะภะคะวะตุปุรตโตภะตุระหังสุอัตตะโกตัทิวัตตะภะคะวะตังอภิวาเทตัพพะเอกมัฏฐังอัตถังสุเอกมัฏฐะจิตตะโคเอกาเทวัตตะภะคะวะตังปรเสนติเกอิหมะกาถาปะสีมหาสัตตัญญะโพหนะเสมิงเตวะกายะสมาคัตตาคัตัมหังอิมังกัมมะสะวะยังทักขิตะมินะ Kita yewa akarashi tasangka tei ataku aparate patah ke wato suntike lima kata akasi, tetapi kawo semata hasil wa tita akano ubi pak nangga susaroi kiwa tani kahitawa iti yorino kanti mati tati ataku aparate patah ke wato suntike lima kata akasi, si tawa kila, si tawa kalisang ita kira okatama mesa

อัติตามัทธนาอะระหันโตสัมมาสัมพุทธะเตศปิภักะวัฏตนัเอตัปปะรมายวเทวตาสนิปติตาอเนงสงเสริญยถาปิภังเอตตาฤหิปิเทภิกขวิภูวิสันติอะระคัตตามัทธนาอะระหันโตสัมมาสัมพุทธะเตศปิภักควัฏตนัเอตัปปะรมายวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสงเสรยถาปิภังเอตตาฤหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวะกายาไรนามนิจิตตยิสามิ ภิกขเวเทวคัญญานังนมัสสิสามิภิกขเวเทวคัญญานังนมัสสิตังสุนทาสาธุกัมมนาสติกโลธาภัสสิสามิเตเอวะปฏิติโกเตภิกขุภะกะวะโตมะจะสุสงฆะครับวะติตังสุนทาสิโรณะมนุสสะสามินะธัมมะตะถาสีตายะสุตะคิริกะพะลังปะนิดตะตัสสะมะอิตาอุตตริสิงหะสารินะรมังสัพพะโนอุทาตังมะนะสัสสุทา ini pasal nama nawi rafi ro kata setia tak uang mani kapi ro tawi tato amati tata sama ke kaya api kanta te wi tapi kau te tak ada pemain karung so tawa ku tak sasa te sampat turun sana api ke sata mata ku sata ring ke sasa sana amanu sana mata sung api ke nata mata ku ahum ตันจ <c oughs> ัดสภังอภินยาญวติว่าว <Lake> ิตรวาณาจุกุมาตตะโตอมันเตยิสถาสาวกเกศสสนิรเตเทวะกายาอภิกันตาเทวิชนะทภิกขโวเยาวังกิยติตายิสามิเชื่อใอนุภุกระโสตัสสานสาววิยะขาภุมมากาปิโรวาตวะอิทิมัตโตชุติมัตโตนาวันโตยัสสิโนองค์ธรรมนาอภิกรรมุภิกุณนสุวิจริวันชะสหัสสัยมกวตายัขะนัตะวันนิโมอิทิมัตโตชุติมัตโตวันนะอมโตยัสสิโน โมทัปมะนาอภิกรมมุพิภูนังสมิติงวนนังสัตาคิรติสาสาะยักขานันตะวันยิโ i นอิติมันโตสุติมันโตวันนว่งันยัสสิโนโมทัมนาอภิกรมมุพินังสมิติวนอิเตเตสรัสสาสสยักานนตะวันยิโนอิติมันโตสติมันโตวันนวยสสิโนโมทัมนาอภิกรมมุพิภูนังสมิติงวนังไสามิตาปัจจสตายัขานันตะวันิ่นอิทีมันโตสุติมันโตวันนั่งมันโตยัสสิโน Mota mana api kamu pikunang samiting onang kumpiro rasa kehiko, pepo rasa niwisa nang pinyo nang sata sasa, sangya kana peyiru kasa tikum piro rasa kehiko, supaka samiting onang kuri mentaati sangnata tata rato kasa sati, kanta panang ati pati mahara cahya sesi pita putapita sapa humul ita nama mahapara, iti manto seti manto warna wanto jasa sinomota mana api kamu pikunang samiting onang. ตักขีนอนัตที่สังราชาวิโรโหตปัสสาสติกุมพันทานัอธิปติมหาราชยศสิโสปุตตะปิตาสภะหูอินทนานามามหาภารายที่มันโตชื่ติมันโตวันนัวันโตยัสสิโนมุทัมนาภิกกามปิกขุนอมิติมณนนปัจฉิมจัตที่สังราชาวิโรปโคปัสสาสตินะคะนงอธิปติมหาราชยศสิโสปุตตะปิตาสภะหูอินทนานามามหาภารายที่มันโตชื่ติมันโตวันนั่ง สัสิโนมัทนาิกมงิโนาสมิติง่านางุริมาิสัตระทกิเนวิโรกวจิเนวิโรโคเวรตารังิสังจตารติมหาราชมตจตุรทิสาตันทะรมานะตสิวรรีกัวิโรฒเรสังมิโนตาสอาควจติกาสถามยากุเเทูเวเกทูพิภูจพิปุตสหจันทนกมะเจักกิกันทุนิขันทุจั

สุรานาวิคสาวิปติติสจิติจัปหาโรธนันทิสหสตัญจะปริปุตานังสเพวิโรจนามกาสันในหตวะริเสนาังราหุพัทมุปะมุงสมมโยธานิ่ความเตพิโนัสมิติวนอาโปตเทวะปัวีจเตชวโยตถงกมุโรนารเทวะสมุจยัสสสเมตตากรุนกายิกาอเทวจัสิโนทัสติทัสตากายาสเพนานัตถวนีนอิทีมัโตชุดิมันโตมันโตยสสิโน โอทัพมนาภิกรรมุภิคูนังสมิงว่นัเวทูจัเทวสารีจะอัสมาจะตุวิยยมาจะสุปฏิสาสเทวะจันทมุคูปุระคิตาสุริยสุปฏิสาเทวะสุริยะมาคูปุระคิตาลักขานิปุระิตาวะอคูมนวราเกวสุนังวสุวสิโตสกคปะ้าภูรินทัตโตทัศเศรษฐัสทะกายสเนานาตะวันนีนองอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโน Muthamana api kamu pikulang sa miting mana ata ku sa putewa salama kisikaru eri saka caro sa ca umabu kani pasino reo nasa hatamata atu ca ca ane saka sura ya rujira aku aku wasakane sino tasai tetas sa takaya sa penana tukwani no mana sa mana mahas sa mana manu sa ทีตาปติกาอาคูอาคูมโนปติกาอาตาคูฮัลโยเทวะเนจรุิตตวสิโนปารคามหาปารัคาอคูเทวยัสสสิโนทศเตทัสตากายาสนานตตะวันนหนอิทิมันโตชืตอมันโตวันหน้าวันโตเชษสิโนทัศมนาอภิกมรมภิขุนัสมิติงวนาสุการขรุหาอันาอูขาัสสหโอทาตะแคหาปามุขอาคูเทวิจักขนาสตามตาหะลกจ Mesa kaya taya sasino tana yang akal baceno yoti sa akliwa sate tasa teta tawani kaya sate nana tawa nino iti mantu cutik mento wanda wanda yasasino wala mana api kamopi kundang samitingo nangkemi yato tita yama antaka taya sasino sapi takara maseta cutik nama jasa wani manara tino aku ataku para wari wari animita tase teta sata kaya sate nana tawa nino iti mento cutik mento

sangkuto asa yamasiri dan jasakam apinya ya bahwa keterwana jikung ma da tu amantiyi satta sabke sasni ratema ratena api kanta tivicha ya na nata piso teja atapama karu sutwa puja sasana wita rakai hind panggamo ne sangromapi inca yong srape wisita sangkama piyatita jasateno wajanti sa putih hind sava katecha ne puja jepu chininya Eta makarongmu tamangkat teyu pati sa waso cak buke cak kata jata atas sama paniti cak eita makarongmu winayo cak susihito supasita cak yahwata eita makarongmu tamangmatak peduk buketanang buta talsasang kano ana kura cak kamata eita makarongmu tamangkana cak tamat ceri yah cak taya yah tak kanan cak arati giro ti papama cakpano caksanyo mo akpak madu cakpano me su, e tamankaromo tamankaromo cakni wato cak satu ti cakapan juta, kalina tamasa kwanang e tamankaromo cakman, kanti caksowa caksata cakmanana cakta cana kalina tamasa gaca, e tamankaromo tamang tepo cakoma caria cakaria caca nato cana ni pala caci diri ya cak cittana satnaka piti asarga huilasakya ma itamakramu dhamma e takci sani ketawana sabatama paracita sabatasotika jantik tantesang ma kramu tamanti yamgici wita ita wahudang wasakya subwayang ratana penitang na no samadhi kudhaka dina itampi po dhyara dana penitang itina satyana suwati konto kayang vira ka ngamata penitang yasasaka sakayamuni samadhi donatena samina samadhi cici t a p i

เยสุปยุตตามนราสาธันเฮน่นิการมิโนโคตะมัสสะนานมิเตปฏิปตะอะมะตังวิใครหารฐานมุธานิพุทิมโพชมานาอิทัปปีสังเครัตนังปนิตาเอเตนะสะเจนะสุวัติหอนตุขีนังปุรานังนวังนติสัมเพลังวิจติจายติเกพอจิมิงเตขีนะปิชามิรุดหิฉันทามิคันติเทราญาถายาปทีโปอิทัปปีสังเครัตนังปนิตาเอเตนะสะเจนะสุวัติหอนตุ ตถาบริจ <ersch> ิตังเสยยะจะยังอิตารปัจฉาอัตตตันตัสสะพุทธัสสะนิจักสุญญตาจาริโนนิภาเทโวนะคัฏฐะโพธัมมารุสหะพุมนะชิตังอัปปะชิตังกิริยะตทารุปัสสะสัตตุโนอัสสิตัมิธังเทนะปะกะวะตัสสะนัตตาปัสสะตังรหตะสัมมาสัมพุทธะนะเอตตุหิมะอนุสสเวนะมะปรมะปะระยัมมะเอติกิริยัมมะปฏิฆะสัพพะธานินะมัตตะกะเหตุมะนยะกะเหตุนะอะ Agaala baliwi dakena mati tini sana kanti yama bapa ru bata sama nono karuya ta dumeha ata na wae chanel yata ime tama aku sora ime tama sawa ca ime tama kara hita ime tama sawa ta sematina ahi taya hi kaya sangat erti ata dumeha basa.

upaninya di sini tak apa mengajar upani dasarnya bagi tanah itu kan yang mana nih mereka menolong kami sampai jadi sakit ekoyo tak kaji nasang yang mau saya udah tidak sah tak dasar tidak juga ya hoti yang siwa mano kak roti pun yang kamu hendak kati sama cari kamu suci no suka mawa hati esani sang sota mi suci mana pun jadi kacati sama cari sampai sekarang ini ya tak ya kasih ในฐานะนิพพ <the> so ิติทุเคอิสมะโควิสุทัยยาสเปสังคาระทุกขติยธะปัญญายปสัจติอนฐานะนิพพินเทติทุเคอิสมะโควิสุทัยยาสเปตมะนาตติในฐาปัญญายปสัจติอนฐานะนิพพินเทติทุเคอิสมะโควิสุทัยยาอาปนากถานะเมเกธุยังอาโหตากิกาเอตตญนยายะเมตามิตังขันหิยะอัปปนาคังป่หงเรสารังปฏิปปะตานิวนานิจะอระมารุกตุยานิมนุษย์สาวัตเจ Pagi atas cita ni tak kusara kemang oki mang ni tak sara ni tak mang ni tak sara ni makama Bapak tu kamu mu tak tiyo tak putem tak kato cita ni Aliyah saja ni sama penyaya pasal di tu kang tu kasa mu padang tu kasa tak arti kamang Aliyah tak ada di kang tu ku mang ni tak sara utama Ni tak sara ni makama sakotu kamu tak ปฏิตังนาวคมัยยะนาปฏิกัรมเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตาตีตันปะฮีนาตังอปะตจจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาไปแล้วและสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัตตาวิปัสสติอสังอิรัสังสุปังตังวิ昙ะโลกะดูอิเยบุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่น่านง่ายคลอดแค้นในธรรานั้นได้บุคคลนั้นพึงเจอเรือนธรรมานแน่ๆผู้ปองเชย อาชีวกิจจมาตปังกุศลยามรนกเวทุกอบิสในวันนี้แหละใครรู้จะรู้ความตาในวันพุ่งนั่งหนสรัเตน้มาาเนมัจุนาเพราะว่ากองเก็ดกมาจนช่วนาย่าน้นยอมไม่มีการาทั้งหลายเอวังวิหาที่มาตาปิงอโหรันามทันติต่งๆมีพติการะตัวติสันตุอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่องเรียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิขันทังวันั้ะกลางคืน ันมาวว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเดินด้วยประการชนีดแดงชาราทธมรงหิชาราอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรูปความแปะไปไม่ได้พยาติธรรมงหิพยาธิอนนาติโตเรามีความเจ็บแค่เป็นธรรมดาจะรูปความเจ็บแค่ไปไม่ได้มาดาธรมงหิมาดานัอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะรูปความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมิเยหิมะนาเปหินานาภูมินาภว เราจะเอาเราวปเปต่างๆคือว่าจะต้องพัดผ้าจากของรักของเจริญเจอทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสกุลกรรมะทายาทกรรมโยนีกรรมะปัตุกรรมะปฏิเสธเรโนเรามีการเป็นของคงตนมีกรรมเป็นผู้รับผลมีกรรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรเป็นด้วยเพื่ออาศัยย่งกรรมกริษานิกัลยาณังวะปปังวะตัสทายาทก็วิสามีเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปแลนะจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมรสืบไปอีวังอันนี้เป็นฐานกับเจ้าเรื่องสุขธรรมหลายทั้งหลาย สบขปัตตาเนิทุขขาวระยปัตตาจติพยานโสกปัตตาเนิโสกาวขันตุสเปปิเดนิโนเอตาวาตาเจอมเหห็สัพพตังมุญเะสัมปทานสเปเจวานุโมทันตุสัพพสัมปสีติทิยาทานังตัถานตุสทายาสิรังและขันตุสัพพะทาวนนาพิระตาขันตุกัจฉันตุเทวตาขัตตาสเปพุทธาภรพปัตตาปเจกานังจะยังพัลละอรหันตานังจะติเชนโนระขันตานิสัพพสุ သမုယ <S ess> ံပတိဌာနကထာယုพนနာမစေယတိဝတ္တသတိ viharavasiyi ဒုပေကရေပိုတိကရေတေတံတေနမထေနေဘဝတုပိသသုတ်င်္ဂရောတိဟိဘိဟာရမန္တရေတေနာသမစ္စနဝကတပိခေဩစရာမိကာနာပတိကုက္ကဆေကတသမဇတိသာနိကမန္တေဣစ္ဆရာသပနပိုတသုခိတဘဝတုတေဇနာပုစ္ชายပိစ္စအထသမ္ပဝါစက세တ္တဇာတာအတ္တပပတိကံ dinyanyikan sama orang ketiga saya sampai pipu kan sabaro tu sampai yang tato pirang tentang kamu sama tara terbuka rasa pohon tu sama pohon ada ya tak kita ya tak amira kan tu sama kamu sampai pipu sama cari nunggu ting tanpa bukti nyama kami arya bawa kita dan sama yang ketiga nak kata juga nama si wya si tani kata saja nanya ni kata ni mete sampai kini nunggu tu setanan tapa เยปิยาคูนวันตาจะไม่หังมัตาติมตาทะยที่ามเจะติฐาวาอันิีมัชเวิโนสตาติมตันติเราก็ส่มิเติมงมาจตุโยูนี่กาปัจเจกจะตัวกังสักสะันทาพะว่าะวิยญตังยปติธาลมีอนุโมทตุเตชะยังยจิมันะปัจญานิเตธิวันเตสังเวทะยูนมอยาชทินานกุญญาณอนุโมทนาเห็นตันอสพิตตาสตาหตุ เอาเวลาสุขาเชีนุวินองเขียนบัพปัทฐนจากพระโพตุตสัสชิจตังสุภาพราสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะเป็นผู้มีเหตุส่วนในมุลที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แต่แห่งมุลอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือหลดได้เป็นที่เราผู้มีคุลมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นในสัตว์ทั้งอื่นและที่เป็นกลางและมีเวรกรรมอยู่ในโลกเกินในภูมิสางเกินในกำเนิดสี มีขันห้าแลขันหนึแลขันสีท่องที่อยู่ในพน้อและพบใหญ่สัตว์เได้ทราบกานในสมวนมึงข้าพเจ้าไ้ขอสระลงน้อนโยงอนุโมทนาความเาก็สัตว์เได้ย่อไม่ทราบการใส่วนมข้าพเจ้านี้ขอให้เครงหลถึงเทสิสัตว์เานั้นพรอะเหตุอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้ในขอสระทั้งปวงจงอย่ามีมีอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและต้องถึงทองอาซัยเถิดขอความงอันดีของสัตว์เานั้นจงสำเร็จเถิ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสาว์แห่งการบูชาเพราะจะได้แต่ด้วยการสาธ์ายาทบทสุนมพระสุภะปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางรูปและทางธรรมขอเถิดที่เป็นบุตรทั้งหลายปุญญาุโมทนาในการสวดสาธยายาทบทและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทั้งนั้นและขออุทิศแก่ข้าพเจ้าและพระจุมงคลพระกิณภาริทธิ์ได้โดยบริสธิ์สมบัติขยันนัสสังวรรัต ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาสงสิ่งสร้างขึ้นและที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาคแห่งพระประลิาธรรมมงคลนด้วยประธาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์ศรีทุก,ทกประการเถอผภูภูษาพระพุาธเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสุดมันเจริญจิตภาวนาเปนน้ำถวายเป็นพุทธบูชาและมับูชาสังฆบูชาขอทุกคนวันี้จงส่งถุงมือวิจิตรารวบสมน์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากโรคจักไฟทั้งโปพภูณาคามทุการทุงใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะนลต่ออุปสและมร้งหลายสมุนพราอทยนสัสมบัติโมิวัสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสเรมเดกจใการวิวัฒนากรรมฐายเกิดปัญญาญาและเจริญด,ด้วยจตุรัพิทักษ์ใจทั้งสี่คืออายุวันนสุขกพระราถถอขออนุโมนทนาบุญกับพรอบครัวเีทุกท่้น